อ่า
นะลูกค้าโอ้โหตายแล้วพี่ยาทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะ
จริง โอ้ยคนรุมจริงๆนะพี่ยา
พี่ยาตื่นเต้นน่ะไม่รู้จะยืนคู่กันได้ไหม
ดังเหมือนกันดังเหมือนกัน
ดำกับขาวไง
ดัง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 นะดัง
มา ดำกับขาว
ดังดังดัง
มาวันนี้จะกินอะไรก่อนดี
ตลาดนี้ดัง นั่นน่ะสิครับ
มาตลาดพี่ญาคนรุมนี้ต้องกินอะไร
ต้องกินอะไรครับ
น้ำพริก
น้ำพริก
ต้องกินน้ำพริกแต่ที่เรารู้คิวข้าวมันไก่ยาวเหยียด
พี่ยา
อยากลองขายข้าวมันไก่ไหม
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าว่า
ไปดูน้ำพริกก่อนนะ
ตลาดนี้มีอะไรทานบ้าง
โอ้ยตลาดพี่ยามันเยอะ
เยอะ
ข้าวโพดโลละ8 บาท
มีข้าวโพดด้วย
ใช่ช่วยชาวบ้าน
อ๋อก็มีสินค้าทางการเกษตรมีของกิน
ใช่เขาปลูกแล้วเขาไม่มีที่ระบาย
ก็มาเอามาขายที่นี่ได้
พี่ยาให้ขายฟรีเพราะว่าพี่ยาอยากช่วยชาวบ้าน
โอ้ดีจังเลย ครับ
นะไปใครอยากขาย
ขายข้าวโพดกิโลละเท่าไหร่นะ
กิโลละ8 บาท
กิโลละ8 บาทครับ
8 บาทปลูกเองขายเอง
ช่วยเกษตรกรนิดนึง
เอามา จ้าช่วยกันช่วยกันเราคนไทยเราต้องช่วยกันนะ
ใช่ครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ สำหรับการที่ไลฟ์สดนะครับรีบตามมาเลยนะครับตลาดนี้
ยามาเลย
เที่ยงนะครับ
เที่ยงนะมากันเยอะ
แต่ถ้าเกิดอยากเจอพี่ยามาได้ตลาด
ทั้งวันพี่ยาจะไม่ไปไหน
เราไป
ขายส่งตั้งแต่คืนแรก
ที่แรกเลย
ได้
ไม่มีขั้นต่ำ
ไม่มีพี่ยาเป็นแบบนี้มานานแล้ว
สำหรับคนทุนน้อย
ข้าวโพดโลละ8 บาท ชาวสวนปลูกเองขายเองคนไหนปลูกผักแล้วไม่มีที่ขายพี่ยา ให้ชาวบ้านขายฟรีไม่ต้องเสียค่าที่แต่คุณต้องขายเองปลูกเองนะ ไม่รับที่อื่นมาขายนะ
ไม่ได้เป็นพ่อค้าคนกลางนะ
ใช่ สูตร ใครต้มไม่เป็นพี่ยาต้มให้ดู
อ๋อมีสูตรให้ด้วยแถมสูตร
ใช่แถมสูตรแถมสูตรด้วย
ครับสำหรับใครที่จะซื้อไปทำเป็นแบบว่าขายน้ำลำไยหรือเป็นของหวานหรืออะไรก็แล้วแต่
มาไป ใช่ใช่มีทุกอย่างมีทั้งข้าวโพดปลาปลาร้ามีหมด
เป็นปลายปลาทู
ใช่
อันนี้เป็นทะเลเลย
มันกำลังคุยอยู่
ครับ
มีทุกอย่าง
ลูกเดือยทอดนะบัวแก้ว
มีทุกอย่างอ่ะมีหมดอ่ะ เต้าตอพักเดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ครับ
วันนี้ไม่มามาที่หน้า เพราะพี่ยาขายอย่างนี้มานานแล้ว
ที่
นี่กี่ตัว น้ำพริกนี่ประมาณ70 กว่าชนิด
โอ้โห
อันนี้พี่ยาทำเอง
น้ำพริกปลาสลิดหมึกกระตอยนรกปลา
จ้า
น้ำพริกธัญพืชก็มี
ธัญพืชจ้า
คนกินเจก็กินได้
ใช่คนกินเจก็กินได้น้ำพริกนรกปลาร้า
ครับ
ปลาแดงกุ้งแห้งอันนี้ขนมผิง20 บาท จ้ะ
ของราคาส่งจริงๆนะ
ใช่ขายส่งแต่ชิ้นแรก
ครับ
ใครมาที่นี่ก็รับไปขายได้เลยแล้วก็มีอาชีพได้เลย
ครับ
บอกให้ช่างหยุดทำก่อนแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ
มันต้องมีข้าวด้วยพี่ยาถ้ากินน้ำพริก
ต้องมีข้าว พี่ยากินเอง
อ๋อ
พี่ยากินเอง
อืม โอเคครับ
อร่อยอ่ะว่าง
ชิมหน่อย
บ้างไหมเอ็ม
ชิมมาชิมมา
ก็เปิดนะ
กัดเลย
อ่า
กัด
ปลากระป๋องเป็นไงฮะ
เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยอ่ะ
ต้องมีข้าวสวยไหมฮะ
กินกับน้ำพริกอีกนะโอ้โหตายละ
มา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 ชิม
นี่คุณเป็นคนแรกเลยนะที่เป็นดาราแล้วมาชิมปลากระป๋องที่โรงงานพี่
เดี๋ยวไลฟ์อยู่
ใช่
ญาคนรุมเนี่ย
จริงเหรอครับ
คนแรกเลยนะ
คนแรกนะเนี่ย
ไม่เคยมีเลยโอ้โหพี่ชิมเฉยเลย
ชิมเฉยเลย
ชิมเฉยเลย
ต้องกินกับข้าวสวยแล้วก็ มี
ฉีกบีบมะนาว
ดอกมะนาวซอยพริกลงไปหน่อย
หอมแดง
หอมแดง
สุดยอด
เอาหมดเลย
หัวเปรี้ยวปากเลย
ได้ไหมป้างได้ไหม
โอ้โหนี่ไปเดี๋ยวผมต้องไปกินอย่างอื่นต่อ
ได้ไหม
พวกสิงปลากระป๋องทั้งหลายนี่
ผมนี่แบบว่าหูตาผมโอ้โหนี่ก็น่ากินอันนี้ก็น่ากินน่ากินไปหมดทุกอย่างเลย
ใช่
อันนี้เต้าหู้นะเต้าหู้ทอด
โพธาราม
โพธาราม บายเสียปักนะฮะ
ใช่25 บาทนะ
น่าทานมากเลยนี่ชอบกินนะ
ใช่ อันนี้ชิมไหม ชอบไหมชอบเอาชอบชิมเลย
กินได้ไหมครับ
ชิมเลยนิดนึงไม่ต้องเยอะ
แต่ว่า
ลาดเลย ลาดเลยลาดเลย
ไปต่อครับ ผลไม้ก็มีนะนี่ผลไม้ ทอดมันนะทอดมันสวัสดีครับ ได้หมดครับ ขอบคุณครับวันนี้มาเป็นแบบว่าเหมือนตอนที่ป๊อปเลยนะเหมือนเป็นอมยิ้มเลย กินนะครับ อร่อย อร่อยทุกอย่างเพื่อ
นี่คือเขาปลูกเองขายเอง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้มะม่วงมาจากพิจิตรนะครับวันนี้
อันนี้ยังไม่สุกใช่ไหม กิโลจ้า2 โล4 โล ถ้า4 โลหรือ2 โลจ้า ถ้าเอา2 โลก็50 บาทใช่ไหม
ขนมหวานก็มีนะฮะปลาช่อนแดดเดียวนี่
ปลาสลิดแดดเดียว
ปลาสลิดปลาดุกปลาช่อนแดดเดียวนะฮะอันนี้ก็เอาไปทอดอร่อยมากเวลาผมอยู่กองถ่ายนี่เมนูนี้เป็นเมนูที่ผมชอบมากเลย นะครับ ขนมถ้วยนะ20 บาท ดูสิ เดี๋ยว ข้น
20 บาท
20 บาท 50
นี่
โอ้โหเบิ้ลเลยครับอร่อยแน่นอนครับ
ไป ราคา25 บาท
ถูกนะ ไม่เยอะขนาดนี้ขอบคุณมากครับปกติกรุงเทพนะขายกัน บาท40 บาท50 บาท ขอบคุณครับ
เขาอยากให้ชิม
กินเลยเหรอครับ
ให้ทายเดี๋ยวทายก่อนกล่องเท่าไหร่
เห็นให้ดูได้เลย50 บาท ไม่ใช่เหรอ100 60 บาท1 2 20 บาทเหรอโห ได้หมูอีก5 ชิ้นหมูเยอะเลยถูกสองชิ้นใหญ่ด้วยโหร้อนจริงๆครับ ขอบคุณครับ
ร้อนไหมร้อนไหม
รอ
พี่ยาถือให้
หมูพี่ยา โอ้โหผมกินเลยครับ
ข้าวเหนียวนิดนึง
ตายแล้วนี่ผมมาเดินขายของเลยเนี่ย
ร้อนน่ะ ร้อนน่ะ น้ำจิ้มหมด ลูกค้ารอแป๊บนะข้าวมันไก่เดี๋ยวพี่ยากำลังติดแขกอยู่นะเดี๋ยวพี่ยาจะทำให้นะ
อร่อยมาก อร่อยมากครับ